พรุ่งนี้วันที่แปดศึก ตัดสินก็มาแล้วระหว่างชัยนาทกับหมอนทองวิทยา ใครจะคว้าแชมป์บอลเจ็ดสีไปครองในปีนี้ ยอดเงินต่างๆนานาเข้ามาอัดฉีดน้องๆทั้งสองทีมเยอะมากๆ แล้วก็ที่เป็นประเด็นในโซเชียลตอนนี้มากๆที่สุดก็คือหมอนทองวิทยา ครองใจแฟนบอล ทั่วประเทศไปแล้วณตอนนี้ด้วยทีมที่โนเนมมามืดมากๆไม่เคยมาแข่ง รายการนี้ เมื่อเคยมาแข่งก็ไม่เคยมารอบลึกๆ แต่ครั้งนี้ทะลุเข้าถึง นัดชิงก็ต้องชื่นชมโค้ชสกลเป็นอย่างมากแล้วก็ปลุกปั้นเด็กชุดนี้มาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆแล้วก็รอดูกันต่อไปพรุ่งนี้ว่าใครจะเป็นแชมป์ ตื่นเต้นแทนน้องๆจริงๆมันมาไกลเกินฝันมากแล้ว ยังไงก็ทำให้เต็มที่ทั้งสองทีมไม่ว่าชัยนาทหรือหมอนทองใครจะได้แชมป์ก็ยินดีกับน้องทั้งสองทีม สามารถต่อยอดติดทีมชาติเราได้อีกอนาคตครับ